สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องอดิศร Lifestyle Thailand นะครับ วันนี้นะครับจะพามา นะครับ ผักสวนครัวของเรานั่นเองนะครับก็คือใบโหระพานะครับ เป็นก้านที่ อาจจะ ได้มาจากการ แถมหลังจากเราซื้อกับข้าวนะครับอาจจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรทำนองนี้นะครับมาเราก็สามารถที่จะนำมาชำนะครับ อันนี้เราจะชำง่ายๆนะครับโดยการชำน้ำนะครับ ไม่ต้องใช้ดินนะครับเราก็ เอาส่วนที่ติดตาข้อตรงนี้ออกนะครับ เอาใบที่ติดตาข้อตรงนี้ออกให้หมด ส่วนยอดก็เด็ดทิ้งไปนะครับ เราจะตัดประมาณใกล้ ตาข้อ ให้มันใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะได้ยอด ประมาณนี้นะครับนี่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับถ้าท่านไหนมีเยอะก็สามารถที่จะนำมาชำได้เยอะๆเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็มีขวดน้ำนะครับที่ตัดมาแล้วนะครับเป็นขวดน้ำเปล่าที่ไม่ได้ใช้นะครับ ใส่น้ำมาเพื่อที่จะได้ชำตรงนี้ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่เป็นส่วนของฝานะครับตัดออกเราก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำกิ่งของเราลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตาข้อก็จะแช่ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มันน้อยไปนะครับถ้าเยอะๆนะครับมันก็จะ ติดอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะแช่ไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับมันก็จะแตก ยอดมาใหม่นะครับ ทีแรกๆใบพวกนี้ก็จะเหี่ยวนะครับเพราะว่า มันจะทำการคายน้ำออกนะครับ เราไม่ได้ทำการควบแน่นนะครับเหมือนกับที่ทำในคลิปก่อนนะครับก็คือการ ชำ ใบแมงลักนะครับชำ ยอดแมงลักนะครับตรงนั้นจะมีการควบแน่นนะครับใบมันจะไม่เหี่ยวนะครับเราก็ทำได้หลายวิธีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ แบบไม่ได้ควบแน่นนะครับคือไม่ได้นำอะไรมาครอบไว้นะครับ ก็ออกรากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่ผมได้ทำไว้นะครับ นี่เป็น กิ่งที่ผมได้ทำไว้นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ที่แรกก็เหี่ยวนะครับแล้วก็พอรากออกแล้วก็เริ่มแตกยอดออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดู รากนะครับเห็นไหมครับ แตกรากเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ถอนออกมาให้ดูก่อนนะครับ กำลังแตกยอดใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ทีแรกก็เหี่ยวนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ หลังจากนั้น พวกใบเก่าตัวนี้ก็จะหล่นนะครับแล้วก็เด็ดไป แล้วพวกยอดใหม่ๆก็จะแตกขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้เป็นรากนะครับที่ออกนะครับอันนี้เป็นการชำน้ำธรรมดานะครับชำน้ำธรรมดา นะครับไม่ได้มีไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือใส่สารเร่งรากอะไรนะครับก็ ออกเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีชำง่ายๆนะครับเป็นผักสวนครัวของเราเราจะนำไปปลูกในกระถางหรือปลูกในที่ที่เราต้องการก็ได้นะครับหรือว่าไม่ปลูกก็แช่ไว้ในนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะแตกยอดออกมาเรื่อยๆเราก็สามารถเด็ด กินหรือเด็ดทำกับข้าวได้ตามสบายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับหลายท่านที่ ชอบนะครับ การปลูกนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ดินเลยนะครับ ก็เพียงแค่มีน้ำก็ชำใส่น้ำนะครับถ้าน้ำนี้ หลายวันเราก็สามารถเปลี่ยนน้ำได้นะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบทำการปลูกนะครับ นะครับอันนี้ก็ไปทิ้งไว้นะครับประมาณสองอาทิตย์นะครับเราก็จะเห็นราก ออกมาเหมือนตัวนี้นะครับ ก็จะแตกรากออกมานะครับ แล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาให้เราได้ กินนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชำเล็กน้อยนะครับ บางท่านบางคนอาจจะเยอะก็ชำไว้เยอะๆนะครับก็จะแตกเป็นพุ่มเป็นกอออกมาเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับคลิปจากช่องอดิศร Lifestyle Thailand นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำเกี่ยวกับการชำนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับที่เรายังไม่รู้นะครับก็จะ นำมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอดิศร Lifestyle Thailand ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผม